M
เลือดหัวก็ดึง
เอ่อ moyu นะครับ
เหมือนกัน
เอ่อ
ไม่ลอกกันนะ
รุ่นนี้ผมซื้อมาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ให้ รู้ว่าจะใช้ตรงไหนและไม่ใช้ตรงไหน แล้วก็
ในกล่องก็จะมีรูบิก
ที่อยากจะชมมากๆก็คือลมหายใจดีมาก
แล้วก็มีฐานวางรูบิกของเขาของ
นี่คือส่วนหนึ่งเดี๋ยวส่วนหนึ่ง จะพูด
moyu แล้วก็จะมี accessory box นะครับ
ทุกคนพูดเหมือนดิฉันไปหมดนะครับผมเอาผมขออภัยทุกคนอย่าง
เอ้ยไอ้ยะ อ่ะไอ้อ่ะนี่ไงใช่แล้ว
ว่าเก่งที่รู้จักบังคับเสียงดัง
ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ และที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้ว
เพราะว่าเราอยู่ติดไมค์เวลาที่ต้องร้องเสียงแรงๆแล้วก็อารมณ์
นะครับ ผมจะดู accessory box กันนะครับ
ดีมาก ใช้เสียงเต็มตลอดไม่ได้ใช้เสียง
อ่า
ฮาร์โมนิกเลยนะคะ
ข้างในก็จะม
กำลังีเสียงคุณดีแล้วก็สำคัญคุณบังคับ
ไขควงนะครับ
บังคับแล้วไม่วูบวาบ บางคนบังคับแล้วจะค่อียแต่เขาบังคับในขณะที่ร้องดนตรีดังขนาดนี้
แล้วก็จะม จี เอสสำรองนะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับจี
เสียงเสมอโอ้เก่งฮะชื่นชมค่ะลูกที่หนูทำงานได้ดีมากเลยค่ะ
เอส นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกหาย อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
กบครับ
ชอบอารมณ์เพลงค่ะ
โอเค
อารมณ์เพลงของคุณมากหนูใช้เทคนิคในเรื่องของการให้น้ำเสียงของการหนักเบาได้
และ ตัวรูบิกนะครับ มาในเรื่องของพื้นผิวนะครับ
เล่าเรื่องได้ดี อารมณ์ภายใน inner ของหนูเนี่ยทำได้ดี
ก็จะเป็นพื้นผิว frosted นะครับแต่ถ้าเราบิดไปเรื่อยๆมันก็จะเงาเองครับ
มากๆแล้วก็ขยาย และพอเมื่อยืนอยู่บนเวทีเวทีนี้เป็นของหนู
แต่ว่ามันจะไม่เงาเยอะเกินไปนะครับ
หนู จะทำอะไร
และลูกนี้ก็มีแม่เหล็กนะครับ
มั่นใจที่จะทำ
มียี่สิบสี่เม็ดนะครับ
ไม่ว่าจะร้องเสียงดังไม่ว่าจะร้องเสียงเบาไม่ว่าจะร้อง เบาแค่ไหนหนักแค่ไหนแรงแค่ไหนหนูมั่นใจที่จะถ่ายทอดมันออกมา
อ่ะ เฮ้ย โอเค มาในเรื่องของการบิดนะครับก็คือเรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ
หนูเอาที่หนู มาก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาดู first turn กัน
สำหรับพี่กันนะครับ ชอบในความ ในความเล่าเรื่องของการร้องเพลงของเอมี่นะครับแต่ละประโยคนี่คือขยี้ได้ดีมากแล้วก็เพลงนี้ ถ่ายทอดออกมาโดยรวมดีมากครับแต่ว่าอยากให้เพิ่มอีกนิดนึงครับคือตอนนี้คือเราเราเห็นความ
โอเคมา
สมัยใหม่
การบิดก็ลื่นดีครับไม่ติดขัดอะไรมากนะครับ
สมัยในการร้องของเอมี่ในเพลงนี้ บางประโยค ถ้าเกิดว่าลองถาม
เออ
พี่ชายที่เคยประกวดร้องเพลงลูกกรุงอ่ะแล้วเพลงแบบนี้
แล้วก็
ในเพลงต่อไปนะนะครับที่ไม่ใช่เพลงนี้นะครับว่าถ้าเกิดพี่กันได้เข้ารอบเนี่ย
เวลาการปรับนะครับ
เพลงเพลงที่มีความทันสมัยแบบนี้จะใส่ความเป็น
เราก็จะเอาไขควง
ลูกเอื้อนที่มีความเป็นไทยแบบไหนเข้ามาได้บ้าง
จี้เข้าไปอย่างนี้ ถ้าหมุนไปทางซ้ายอ่ะ
อย่างเช่น คุณจะร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มันจะแน่นนะครับเดี๋ยวถ้าหมุนไปทางขวาลูกบิดจะหลวมนะครับ
อย่างเลื่อนลอยอย่างเงี้ยทันสมัยใหม่ แต่ถ้าเป็นอย่างเลื่อนลอยใส่เอื้อนเข้าไปบางอันที่มันสามารถเพิ่มความเป็น
แล้วก็ เจีอันนี้นะครับ
golden song เข้าไปได้เนี่ย
เราก็จะปรับอย่างนี้ครับ
จะมีเสน่ห์มากเลยครับโดยรวมดีมากครับวันนี้
มันจะมีสิบระดับ
นะครับ ตัดสินดีกว่าครับพี่โจ้ครับผ่านครับเอมี่
โอเค นี่คือแน่นแล้วนะครับ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ผ่านครับ
โอเค
ดีมากครับผ่านครับผม
ผ่านค่ะเจอรอบคัดกรองค่ะลูก
รูบิกลูกนี้ดีมากเลยครับคุณผู้ชม ก็คือ cutting corner สี่สิบห้าองศานะครับ
เสียงเพราะเสียงโหเสียงคมมากคม
ถ้าร้องเพลงเก่งอ่ะ
แล้วก็ reverse นะครับ
อารมณ์ คือใช้ความสร้างอารมณ์ได้เก่ง
สี่สิบห้าองศาสบายๆเหมือนกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บก่อน
ได้แล้
นะครับ
วได้สี่ผ่านนะคะกรรมการ
เดี๋ยวจะมาลองเล่นก่อน accessory box แล้วก็เก็บใส่กล่องเข้าไป จี เอส สำรอง แล้วก็ตัวปรับ จี เอส ครบ
ประสบความสำเร็จแล้วนะ
แล้วก็เก็บใส่กล่อง moyu เข้าไปนะครับ
แม่ได้เห็นความสามารถของเราบนเวทีอีกครั้งหนึ่งบนเวทีที่เรียกว่าเป็นรายการและเป็นรายการโปรดของคุณแม่ด้วยนะฮะแต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดว่าได้โชว์อีกสักเพลงสองเพลง เป็นกำลังใจให้ครับขอให้ผ่านรอบคัดเลือกและได้ฟังเพลงต่อไปจากเรานะครับ
เส้นเสียงหนูหย่อนไปข้างหนึ่งค่ะ คุณหมอบอกว่าวิธีเดียวคือต้องผ่าตัด
โอเคครับ รูบิกลูกนี้
แต่ตอนนั้นคือคงคิดว่าร้องเพลงต่อไม่ได้แล้ว
คุ้ม ลื่น
ก็เลย
แม่เหล็กก็มี
การประกวดแล้วก็ร้องเพลงเลย
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้ที่ร้านคิวคิวได้เลยครับ
หลงในเสน่หาของคุณมากๆครับเมจิครับ
ไป บ๊ายบาย
มันไพเราะเหลือเกิน